สวย มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านมา สวยงาม ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ คือตอนนี้ฟ้าหลังฝนเนาะ นี่คือฟ้าแบบฝนตกแล้ว แต่ว่าหยุดแล้ว อย่างประมาณนี้ แต่ก็งามงาม ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะจ๊ะ โอ้โห พี่ๆ ตอนนี้น้องก็ฮอดสยามเนาะ ฮอด MRT สยาม สบายดีทุกคน ตอนนี้น้องกำลังอยู่ที่ตรงนี้เนาะ แล้วคนเดินหลาย ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่สยาม ตรงนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กหรือเปล่า เขาเรียกสกายวอล์กไหมพี่ๆ ถ้าพี่ๆ รู้จักพี่ก็คอมเมนต์บอกน้องนุ่นด้วยนะคะ น้องนุ่นบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเรียกหยังอะ เรียกสกายวอล์กหรือว่าแบบทางเดินหรือเปล่า หรือว่าอย่างประมาณหยัง แต่เป็นสะพานนะ แล้วก็มีอันรถไฟฟ้าอยู่ชั้นบน ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานทางคนเดินอย่างประมาณนี้แหละพี่ๆ นุ่นเชื่อมต่อไปที่สถานีสยามเนาะ สถานีแบบรถไฟฟ้า ตอนนี้น้องนุ่นอยู่ที่ถนนเพลินจิตจ้า ถนนเพลินจิต อู้ วิวสวยงาม วิวนี่ได้เลย สวยงามแฮง คนเดินไปเดินมาเนาะ พื้นที่ถนนเขาเจ้าสะอาดแฮงพี่ๆ สะอาดงามตาแฮง มุมนี้เป็นมุมที่สวย มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านมา สวยงาม ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ คือตอนนี้ฟ้าหลังฝนเนาะ นี่คือฟ้าแบบฝนตกแล้ว แต่ว่าหยุดแล้ว อย่างประมาณนี้ แต่ก็งามงาม ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะจ๊ะ โอ้โห รถไฟฟ้า MRT หรือเปล่า ไม่ใช่ MRT บางหว้า มีสองชั้นเนาะ รถไฟฟ้ามีสองชั้น น้องนุ่นจะขอนำเสนออีกมุมหนึ่งพี่ๆ คือมุมนี้เลย มุมนี้เป็นมุมที่แบบรถติด <laughs> จริง เป็นมุมที่แบบรถติดแฮงแฮง คือมุมเนี้ยรถติดแฮง แล้วก็เป็นมุมที่สวยงามแฮง กลางคืนแฮงงามเนาะ ไปตรงนู้น ไปสะพานที่มีมุงหลังคาสีเขียวอะ สะพานตรงนั้นอะ จะถ่ายรูปงาม แล้วก็ไปอีกสะพานหนึ่งพี่ๆ ไปอีกสะพานหนึ่งจะมีมุมสีเขียว แล้วก็ผ่านไปอีกสะพานหนึ่งอะ ตรงนั้นก็จะมีสะพานที่แบบมีมุงหลังคาคือกัน แต่ว่าเป็นสะพานที่ยาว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 ที่สุด น่าจะยาวที่สุดที่น้องนุ่นเคยเจอมาแหละ ยาวนะน้องนุ่นว่ายาวแฮง แต่ก็มีมุงหลังคาเนาะ แล้วก็มีกล้องวงจร เดินไปเป็นสะพานนั้น เชื่อมต่อไปฮอดแยกประตูน้ำ ไปฮอดพุ้นละ แต่มุมนั้นหาจะงามกว่า เวลาถ่ายรูปอะ มุมนั้นจะงามกว่า แบบเหมือนกับอยู่ประเทศยุโรป หรือว่าประเทศเกาหลีใต้ ประเทศญี่ปุ่น อะไรประมาณนี้ ไปอยู่มุมสะพานตรงนู้นน่ะ จะมีอีกสะพานหนึ่ง มีอีกสะพานหนึ่งเนาะ เดินไปตรงนี้ แล้วก็ไปขึ้นอีกสะพานตรงนู้น แล้วก็ถ่ายรูปก็จะได้วิวแบบสวย ยอดวิวหลักล้าน คือต่างชาติมา แม่นไผก็อยากถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นแหละ แม่นไผก็แบบถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นน่ะ หลายหลายคนแฮง แต่น้องนุ่นซูมบ่เห็นเนาะ เห็นไหมพี่ เห็นไหม สะพานตรงนู้นน่ะ คนหลายแฮงเด้ คือรถติดแฮงตรงเนี้ย เป็นศูนย์กลางปทุมวัน เป็นศูนย์กลางปทุมวันอย่างว่า แต่ว่ามุมสวยเด้ มุมสวยเด้ ถนนเพลินจิต มา หันมาตรงนี้ ถนนพระราม 1 ตรงนี้ก็จะเป็นถนนพระราม 1 เนาะ รถติดจนยาวเหยียดจนบ่ฮู้สิติดจั่งใดละ รถติดแท้ติดว่า ตรงนี้ก็จะเป็นสกายวอล์ก เขาเรียกสกายวอล์กหรือเปล่า น้องนุ่นก็เรียกบ่ถูกเนาะจ้ะ เป็นสะพาน น้องนุ่นจะเรียกว่าสกายวอล์กที่เชื่อมต่อไป หยังอะ เชื่อมต่อไป MRT เจ้า เชื่อมต่อไป MRT แถวสยามพารากอน อะไรประมาณนี้แหละพี่ๆ ประมาณนั้นแหละ เชื่อมต่อไปตรงนั้นน่ะ โอ้โห ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ เป็นเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ ยาวแฮงเด้ อันสกายวอล์กอันเนี้ย แต่ว่าพื้นที่แบบสะอาดแฮง เพิ่น น้องนุ่นว่านะ เพิ่นน่าจะทำความสะอาดตลอด จริง คนไทยแบบ เพิ่นจัดสรรพื้นที่ได้ดีเนาะ ข้างล่างก็เป็นถนน เป็นถนนที่แบบมีรถแล่นอีหยังประมาณเนี้ย ข้างบนก็คนสามารถนะเดินได้ คือความคิดแบบสุดยอดแฮงอะ จัดสรรพื้นที่ได้ดีมากเลย ก็จะเดินไปจนถึง ก็จะเดินไปจนถึงอันนั้นพู้นแหละ ถึงอัน MRT พู้นแหละ ไม่ใช่สิ BTS BTS ไม่ใช่ MRT BTS ไม่มี MRT มีแค่สถานีรถไฟฟ้า BTS ตรงที่แถวสยามพารากอนน่ะ เป็น เขาเรียกว่าสยาม มันมีหลายสยามเนาะ เขาเจ้าก็เลยเรียกว่าสยาม โอ้โห บอกเลยว่าคนเดินหลาย ถนนอังรีดูนัง ชื่อแบบซับซ้อนมาก อังรีดูนัง ตรงนี้เนาะ เพิ่นจะเปิดทีวี สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพิ่นจะเปิดทีวีของพระเจ้าอยู่หัวของคนไทย แต่บ่เห็นปานใดเนาะ มันน่าจะแสงหลาย รถติดมาก พี่ๆ ตอนนี้น้องก็ฮอดสยามเนาะ ฮอด MRT สยาม สถานีรถไฟฟ้า BTS พูดผิด ขออภัยด้วยนะคะ พูดผิด รถไฟฟ้า BTS สยาม สะพานที่น้องนุ่นมาจะเชื่อมต่อกับ BTS สยามจ้ะ ตอนนี้น้องนุ่นก็กำลังสับสน คลิปนี้น้องนุ่นก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและฝากเป็นกำลังใจให้น้องนุ่นด้วยนะคะ ฝากสนับสนุนน้องนุ่นโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อ คลิปนี้ก็จะไปละ รอชมคลิปต่อไปจ้า สบายดี